สวัสดีครับ อยู่กับผม ช่องดั้มซิ่งหินด่วนครับ มื้อนี้ก็มาขึ้นหินคลุกครับผม สองคัน พาไปลงหน้างานครับ กับเจ้ายันม่า ยันม่า 51 ครับผม อัดเจ็ดแรง มื้อนี้ก็สิพาไปโรยทางครับ กับร้านทวีทรัพย์ FRR 210 มื้อนี้จะไปโรยหินครับมื้อนี้ มื้อนี้ไปเทหินคลุกครับ ไปโรยทาง อันนี้ก็หินคลุกครับ เอามาสต็อกไว้ สต็อกไว้ ลูกค้าส่งกับลูกค้าซื้อก็ส่งเลยนะครับ อันนี้ก็หินใหญ่นะครับ หินใหญ่ก็มี ทรายบ่ล่ะ กองบักใหญ่บ่ล่ะ ทราย 10 พ่วง อันนี้ก็หินคลุก จะไปโรยทาง อันนี้คันนี้เต็มแล้วครับนี่ เต็มแล้วคันนี้ อ้าว เต็มไป เข้าไป นั่นแหละ ขนาด เข้าไป เข้าไป มื้อนี้ไปส่งหินครับมื้อนี้ ก็โอเค เดี๋ยวเจอกันที่หน้างานหม่องเดียวเลยครับผม ก่อนที่เราสิมาถึงหน้างานก็ ถ้าได้ฮอดถึงหน้างานก็ มีรถอิหยังเนี่ย รถตาชั่งบ่แล่นนำก้น โอ้ โอ้ มีรถตาชั่งแล่นนำก้น บ่รู้ว่ามันสิไปไส มันไปก็ดีแล้ว
ไปกรุงเทพฯ เด้ แต่ว่าบ่มีอันนั้นนะ ใช้เลนอันนี้
ตาชั่งบ่ สืบ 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 โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปหน้างานทีเดียวเลยครับผม ครับ ขณะนี้เฮาก็มาฮอดหน้างานแล้วเด้อครับผม ขณะนี้เฮาก็ได้มาฮอดหน้างานแล้ว เบิ่งว่าเพิ่นสิเท เพิ่นสิเทแบบใด เอา เพิ่นสิเทใหญ่บ่ ข้างในเพิ่นสิให้ใส่สกิลเทบ่ นี่ก็มีสายไฟ ไปเทแบบใด
เทียมข้างนะเนี่ย
ฮะ
เทียมข้าง
โอ้ เทใหญ่บ่
เทใหญ่ข้าง
โอ้ นี่ก็บ้านเพิ่นสั่งเนาะ บ้านเพิ่นสั่ง
เอาให้ความสายเน็ตด้วย
ฮะ
สายเน็ตนะ
เอาอยู่เทใส่อะ
สายเน็ต
สายไฟต่ำครับ เพิ่นสิให้เทใหญ่เนาะ เพิ่นสิให้เทใหญ่ อันนี้คือสิมาโชว์สกิลเทพครับ โชว์สกิลขั้นเทพ ใหญ่บ่ต้องใส่รถไถเนาะ อันนี้ก็ทางสิใหญ่ครับ ใส่คันแทนา ดินนี่ก็บ่เท่าใดเด้ครับนี่ ดินก็ยังอ่อนๆ อยู่ พุ้นนะ ดินยุบเด้นี่ เดี๋ยวตัดไปรอบหน้าครับ อันนี้เฮากำลังกลับรถนะครับเนาะ เจ้าของบ้านมันก็จะให้ไปเททาง กำลังกลับรถ <coughs> อันนี้คันนี้บ่กลับนำแม่นบ่เนี่ย อ้าว กลับมา กลับมา กลับ อ๋อ คันนี้กลับ กลับ เอา เดี๋ยวไปตอนเพิ่นเทนะครับเนาะ อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนสิโฮยครับ โอ้ เพิ่นหาปลา หมานบ่พ่อใหญ่ หมานบ่
ถ้าโฮยได้ก็โฮยถ้าโฮยบ่ได้ก็หยอดจ้ะ
โอ้ ครับ
เละ เละค่ะ
อันนี้สิมีว่าสิมีอุปสรรคกับสายไฟเนาะครับ มันก็ใหญ่บ่ได้เนาะ เราก็ต้องเท เราก็ต้องได้เทกองจักหน่อย สายไฟมันหลาย อ้าว หยอดจักหน่อย หยอด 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 แม่น หยอด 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 ถอยมาอีก ถอยมาอีก
โอเค
พอ ขึ้น โอ้ โอ้ สายไฟเด้อ มันนั่นสายไฟเด้ ว่าสิโชว์สกิลเทพแน่เนาะ มันคาสายไฟเนาะ
ว่าเดี๋ยวแค่มัน เอามานี่ก็คือบ่ยอม ไปไกลแค่ละ เออ จ้า จ้า
เอา ถอยมาอีกก่อน เอา ถอยมาอีก ถอยมาอีก
ไปอีกก็ได้จ้ะ ห้วยเลยเห็นไหม ได้ปะ เดี๋ยวเราสิหยอด
โอ้ บ่ลง ไป ไป พอ พอ ลง ลง
เออ ลงก่อนแล้วไปห้วยไปพุ่น
ไปข้างหน้า นี่ พู้นน่ะ ข้างหน้า มีสายไฟขวางบ่ครับข้างหน้า สายไฟก็บ่ได้ขวาง ก็สิบ่ย้ายได้อยู่บ่ครับนี่
ย้ายได้ ย้ายบางๆ ก็ได้จ้ะ
เอา แล่นเร็วๆ เลย แล่นเร็วๆ เลย
เร็วไปเลย
ไป ไป แล่นเร็วๆ เลย โอ้ ไป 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 อ้าว สวยงามตามท้องเรื่องเขาว่า พอ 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 สายไฟ โอ้ กองนี่หนาจักหน่อย โซ่ขาดบ่ โอ้ โซ่ขาดเนาะ โอ้ พ่อใหญ่มันหาปลา อากาศ โอ้ รุ่นนี้นี่ เคลียร์ไหวบ่นี่ อ้าว เดี๋ยวถามเบิ่งคันที่สองเนาะครับเนาะ ขณะนี้ก็เทหินกองใหญ่เกิน ก็ได้ทำการเคลียร์หินซอยเพิ่นเนาะครับเนาะ
บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังครับ มันเป็นหน้าที่รับผิดชอบ
มันเป็นหน้าที่เนาะ เคลียร์กินเบียร์เนาะ
กินเบียร์
อันนี้เถ้าแก่ก็มาเคลียร์หินซอยเพิ่นน่ะ ข้อหาเทหินกองใหญ่นะครับ ข้อหาเทหินกองใหญ่ก็ต้องมาเคลียร์ซอยจักหน่อยนี่ มอเตอร์ไซค์เพิ่นสิออกบ่ได้
บริการให้ลูกค้าเต็มที่นะครับ สุดยอด
บริการดี
บ่หนี บ่หนีป๋า บ่หนีป๋า
เอา อันนี้ก็ต้องทำการเคลียร์หินซอยเพิ่นเนาะ ข้อหาเทกองใหญ่เนาะ เอาเพิ่นจะรถไถเพิ่นจะรถไถมาอยู่เด้ล่ะ เพิ่นจะรถไถมาอยู่เด้ล่ะ บ่
ห้ามเบี้ยวเด้อออกบ่ได้เด้อ
เอา
จ้านี่ปากซากปากซอยนี่เลยล่ะซอยเขานี่ล่ะมองกันเละๆเนี่ยจ้าจ้าจ้าโอเคจ้า
มาแล้วมาครับด่วนเลยมา
เอา
ไปสามแต่ว่าพอให้รถจะไปได้ก่อนนะจะเกียร์ก่อน
โอ้รถ
เดี๋ยวรถไถมาดันให้ดอก ไอ้พอ
ได้
ไปได้ก่อน
อันนี้ก็มาถึงการทำการขั้นที่สองแล้วครับเนาะ ขั้นที่สองที่แบบไหนเนาะ ระวังสายไฟเด้อทั้งหัว พอพอลงลง อันนี้ที่ทำการเทราดว่านี่ครับเนี่ย ว่า เอาดำขึ้นแล้วลงบ่ได้พี่น้องท่านผู้ชม โอ้ระวังเด้อดินขาดได้บ่หัน มองนี้ก็ดินก็ส่งอย่างอ่อนๆนี่ครับเนี่ยมองนี้ก็เป็นสาเนาะ อ้าวยก มันเว้าอิหยังวะ อันว่านี่ก็ได้ ว่าเป็นไงเนาะ คนขับก็คือยิงๆยักๆแท้เนาะ เอา เป็นไง ยกดับยกดับเมื่อคืนวะ วาย เออ วันสาย วันสายขาดบ่ เอา ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอา อ้าวเป็นไง ดำเมื่อคืนบ่ เอามันคือห้องยังสี่ว่าไหม ว่าคือห้องแบบนี้ ว่ามันคือห้อง โอ้ บ่ขึ้นบ่เดี๋ยวตัดไปเบิ่งตอนมันขึ้นเนาะครับเนาะ อ้าวนี่ก็ดำขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเด้อครับ ระวังสายไฟเด้อ ระวังสายไฟเด้อสัก ไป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  โอ้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ยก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  ระวังสายไฟทางหน้าเด้อ เอาลงไปเททางหน้ารถนะซัก ลง ลง เอาด้ามลงก่อน อันนี้ก็อุปสรรคหลายเนาะครับเนาะ เพราะสายไฟมันหลาย
Please change battery.
เอา โอ้ เสียว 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 เดี๋ยวด้ามมันตกใส่เนาะ
Please change battery.
เฮ้ย อันนี้มันฮ้องอีหยังเนาะ ว่านี่เนาะ
Please change battery.
ไปแล่น ไป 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 แล่นเรื่อยๆ แล่นเรื่อยๆ
Change battery.
โอ้ สวยงามครับ
Please change battery.
ไป ไป เรื่อยๆ เรื่อยๆ สายไฟบ่ถึง บ่ถึง ไป บ่ถึง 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 ไปเลย ไปเลย
Please change battery.
นี่แหละครับ สกิลการเทเนาะ
Please change
ไป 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 แล่น แล่น มาถึงต้นไม้ ไป อ้าว เบิดแล้ว เบิดแล้ว บาดนี้ เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปไว้ที่เท่านี้เนาะครับเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อครับ แล้วก็ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็พิมพ์ไว้ใต้เมนต์ได้เลยเด้อครับผม ขอบคุณครับ